บัดนี้ จังว่าสาธุเด้อผู้ข้านี่ว่าจากนบนอบนิ้วกับคุณแห่งพระไตรรัตน์ ข้าจัดเสนามานในพันไกลโตขา เทศนาวันนี้คุณพระไตรกังเลียมเยี่ยมจัดสเวกกังให้บังเบียงเสียงไทยจังว่าไกลลัดแก้วผู้ลำคามหาคุณอภิวาทาทุนกะเพิ่งกะจนยำบน ยำเมื่อใจมองคนสีมัวเมาเว้าแล้วอัง ยกพุทธรัตนังธรรมรัตนังและสังฆรัตนังขึ้นถึงหัวเกตเก่าความเศร้ากะสองหาย ถือว่าดีชั่วลายบ่มายองยองเย ต้องให้ปีวันมันกะเหมือนคือกองลานบ่มาพันมาไกล มาซ้อมาซองบ่มาเยี่ยมมามองบ่มาสิ่งใดแล้วพระคุณแก้วคนรักษา พุทธโคตรโลกลาผู้หานอสมแสนผู้แสวงหาธรรมโมกขยันควรมอม ดีจากต้มของเปลี่ยนกิเลสาฝ่าหอละบวงมันเสียกปอสลัดอกออกได้ กัดแล้วสิพระองค์ อภิวาทบอกจงสิโบบงถึงโต พระกูกูสันโทไกคำนำกาคอยมาสู่คำแสดงธรรมนันเอวพระโกนานาแก้วคุณตื่นตอนอานัง กัสสโปวานันน้ำเต้าเพียนปอง ก็ให้ลิงแลมองให้ลิงแลมองบาดผาดเผือซื้อลมกะโคลมหัวง่องให้ไม้ป่องพ้นพานอาริยสีอานก็คือน้องผู้ลายมากังเรียมงำนะพุทธนักนามเจ้าแม่ธรณี พวกกวีต้องเปียดผู้เฮ็ดกวนปันปอน ให้มาซ้อนมาอยู่มาสู้มาเหลี่ยมให้มาเทียบมาเทียมยาจุปาปองทางวางขาวอนปง องอินทาธิราชไทยเจ้าใหญ่เมหน บนสกาเมืองเมียนแทนท้องถึงฝ่าผู้ไหลตาไหลหน้าให้ลงมาห่มหอบันดลเสียตอนจันนักเทศเสียงปากกาเสื่อมถอยวาดพญา เมื่อนี้เสียตอนจันคามาออกเออเออเออ ยเผยตั้งล้นว่ากี่กาวพาที่ตานคนอาจารย์คนรอคนครูคนปราชญ์อย่าได้ขาลาดห้องวางขาปล่อยไหล ขอให้ผู้ข้าได้เทศมวลสมควรนะล้วนแต่เดียเดียเดียแต่เดียเดียเดียเลยมนละขอยามวงสองพระคู่ของกาพระบิดาแม่พ่อเชิญมาเยี่ยมมาแล้วบนนในลูกเต้าความเบาให้เก่งงานเน โอประชานักปราชญ์ทานวันทันวันหาเสริมปัญญาซึ่งเสายาตะอึงนักอึงให้คนเลี้ยงตึงตกตะลึงห้องแส ว่าปัดโทปัดโทมาเทศเดียวกะดอยคนยองกาวเสือนเน เดินในถึงกับหวังของธรรมมันกำเกิงขอให้สุขเรื่องเรื่องตั้งแต่ตอนจนเต็ดแล้วตั้งแต่ตอนจนเต็ดแล้วอันแมงแปว ยาสะเจ นายุ โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยน้อมน้อม